กดสามเด้อแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
1,629 กด3 ออเดอร์แล้วค่ะขอบคุณครับผมรอชมแค่นี้
รอชมคณิงบนมิสแกรนด์
บนเวทีมิสแกรนด์ตัวแทนอุดรธานีครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ กดเลยนะคะ จะถึง50,000แล้ว ยอดตอนนี้จะถึง50,000แล้วใกล้แล้ว อีกนิดเดียว อีก3,000กว่าบาทหอด 50,000
ว่าเป็นอีก 100ป่ะ
บ่แม่นอีกแล้ว
<laughs>
มึงผิด
อุดรแข็งแกร่งแข็งแรงเริ่มค่ะ มาจากด้อมวีนาครับขอบพระคุณครับนี่ต้อนรับนะครับ
ใช่ อุ้ยขอบคุณนะคะ
หากอีหลาเนี่ยเด้อ
ขอบคุณทุกคนเลย
อันเอียงก่อนนางงามบ้านนอกบ้านนาเนาะ
นางงามบันนอกบันหน้าอีหลี
มานางงามลูกสาวนะเพิ่น เอียงทั้งขี่มอไซค์ทั้งขายของบ่ เก็บโตวังหันกัน
ที่คิดว่าจะขายของที่ว่าหันนี่
พี่เลี้ยงกับพี่เลี้ยงกับปั๊มปั๊มปึ๊บ
เปื้อเปื้อ
อุ้ย
พ่อปันกันหลักก็ปัน กับนางงาม
<laughs> พี่เลี้ยงกับปั๊มปั๊มเป๊ะเป๊ะนี่เบิ่งกันเด้อจังว่าผู้ใดจะเป็นพี่เลี้ยงไผอะนางงามเป็นพี่เลี้ยง
จะได้มา
สร้างแต่งหน้าหรือสร้างแต่งหน้าเป็นพี่เลี้ยงนางงามเบิ่งเอากันเด้อ
กดสั่งแล้วขอบคุณนะคะ เชียร์สนใจขอบคุณค่ะแม่นี้ช่วยหนูกดตะกร้าหน่อย มากดน้ำพริกแล้วแม่
กดเลยครับ
มีโอ้ยแม่ชอบแบบ ชอบแม่ชอบทำกับข้าวแม่น่าจะชอบแบบอาหาร
กดเลยมันก็จะมีวิธีกา รจ่ายเงินให้เรากรอกเราก็เก็บเงินปลายทางก็ได้หรือจะโอนก็ได้หรือเขาก็จะส่ง
ใช่ค่ะ เนี่ย ไม่พี่ถ้าเก็บเงินปลายทางอ่ะยอดมันจะไม่ขึ้นค่ะต้องกดชำระเลยใช่
อ๋อใช่ไหมครับมันต้องโอนเลยโอนเลยนะครับเราก็ใส่ที่อยู่หลายคนไม่เคยทำ
เนี่ย ยอดเท่าไหร่แล้วคะ
นะฮะ แฟนคลับหมอลำส่วนหนึ่งเพิ่นอาจสิบ่เคยเห็นเนาะเพราะว่า
48,300 บาทแล้วค่ะ
โอ้โหอีกเอาเติมเข้าไปอีกเติมเข้าไปอีก 1,700
อีกร้อยก็อีกพันกว่าบาท อีก100กว่าบาทอีกแล้ว
อีกร้อยกว่าบาท
อีกพันกว่าบาท ไกลแล้ว
ยอดเท่าไหร่แล้วล่ะครับพี่คณิง40,000กว่าแล้วครับผม
ได้จะขึ้นมาที ใช่นึกว่าแฟนที่ไหนที่ไหนได้บอสบอยอ้ายหนูค่
เอา
หนาคือกันบ่
ะ อ้ายหนูเอง กดเลยนะคะอุ้ย900คนแล้วตอนนี้
ฝากบอกบอสบอยเด้อว่าบอกแฟนคลับในวันที่16ไปเจอกัน
เอามาแล้วมาแล้ว
ทุกคนค่ะวันที่ 16
หลายหลายหลายคนเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับหมอลำเนี่ยเพื่อนอาจจะบอกเคยนี่เนาะที่หมายถึงว่าถ้าทั่วไปก็อาจจะนี่อยู่หรอกหมายถึงแฟนคลับหมอลำวงทั่วไปแต่เราขายของแต่ก่อนเราก็มีขายแค่ในเพจแล้วก็
แมน
อย่างซื้อบัตรกลุ่มปิดชมไลฟ์สดอย่างเงี้ยเราก็จะขาย เราขายในเพจปักลิงก์ในหมุดแล้วก็ เป็นข้อความในเพจแต่อันนี้ซื้อผ่าน TikTok ก็ลองทำดูครับกดที่ตะกร้า
แมน ใช่ค่ะ มันเป็นแพลตฟอร์มใหม่แต่ก็แบบลองทำดูค่ะอะไรใหม่ๆของเรา
เราเลือก ครับเรา เลือกซื้อแล้วนะครับเขาก็จะให้เราเลือกวิธีการ
แมน ชำระเงิน
ชำระเงินเราก็เลือกโอนเลยครับเราก็โอนไปตามข้อมูลนั่นแหละโอนเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะให้เรากรอกที่อยู่เมื่อกี้ผมก็เพิ่งทำไป
ใช่ค่ะ อุ๊ย มาจากด้อมพี่ชาลอตค่ะแต่ชอบน้องคนนี้มากๆเลยขอบคุณค่ะ
น้องเป็นนักสู้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ฝากแชร์ไปด้อมหน่อยนะ
ตะกี
ฝากแชร์
คะ
้สู้ครับก็นี่ดอกเดี๋ยวนี้
เข้าด้อมพี่ชาลอตหน่อยนะคะ
ตอนนี้เราก็ยังมีแฟนคลับมีอะไรสู้ไปพร้อมกับเราอยู่แต่ก่อนเราก็สู้แค่เราเองอะเนาะเป็นนักเรียนสาวหางเครื่องมาเป็นหางเครื่องเต้น
เนี่ย
ช่วงปิดเทอมเพื่อที่จะหาเงินชุด
เนี่ยค่ะ
หาเงินซื้อชุดนักเรียนหาเงินค่าเทอมเขาก็เคยเฮ็ดมาแล้ว
เนี่ยค่ะ
นอนในรถครัวนอนมาลำนี่หังลำบากดอกลูก
ทำมา แมน
มาลำนี่หังอยู่น้ำดินน้ำหยานอยู่น้ำถาดอยู่น้ำ
นอนในรถครัวนอนอยู่เมน แมน
ศาลาอยู่น้ำโรงเรียน
อยู่น้ำถาบ พี่น้องมันอาจจะเป็นเรื่องตลกได้แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง
อยู่น้ำปลาน้ำดงอยู่น้ำห่วยน้ำหนองอะ
แม่น
อันนี้คือเรื่องจริงนะมันถึงจะดังขนาดไหนแม้กระทั่งชีวิตบอยศิริชัยตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่อันนี้คือมันเป็นวิถีของเราแต่ตอนนี้เราไปเป็นนางงามเขามีแฟนคลับมีอย่าง
แม่นค่ะ ใช่ แม่นค่ะ
นะครับทุกคน เป็นพลังสำคัญให้น้อง หมดเลยนะครับมีคุณค่าเถเด ต้องสู้
แม่นค่ะ
1,000 คนแล้วที่เข้ามาดู
ไปเก็บเห็ดแมนไปเก็บ
ตะเกียวมันไปเก็บเห็ดไปสอนไป
เลยเหรอ
ใช่
อย่างเนอะ
ไปเก็บเห็ด
คันนิ่งเนี่ยเราสู่อยู่แล้วตะเกียน
ยวนอยู่หลังเวทีมีปลาเห็ดเนาะพากันแล่นเข้าป่าเห็ดไปเก็บเห็ดมาแกง
อ่า
เพิ่นเป็นหลานยายยายเป็นผู้เลี้ยง
อีหลีค่ะ
เป็นต่อไปเฮ็ดละครเนาะ
ตะเกียน
อีหลี
ตัวมวนอยู่เฮ็ดเป็นซีรีส์แหม
น้อยๆดำๆคอยาวๆแขวสวกๆอยู่กับ
นี่ค่ะ อุ้ย
แพงดี
ไอ้โมด
เน็ตพี่บอย
เนี่ยเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงใส่กันครับ
เน็ตพี่บอยสะดุด
เลี้ยงใส่กัน
อีหลีเก็บเห็ดไปเละไปน้ำกันไหมคะหลังเวทีเนาะ
อืม
เลี้ยงใส่กันกับน้องโมด
ไปด้วยกันหลายๆคนไหม
มันแซ่บ
ไปรับจ้างห้อยยากีดบ่ เน็ตผู้ใดเนาะบัน1,000 คนแล้วกดตะกร้านะครับ เอา ได้บ่นี่
ก้าหน่อยนะคะ มีสินค้าหลายๆตัวเลย ทุกคนสามารถเลือกซื้อเลือกจ่ายได้เลยค่ะชำระแค่จิ้มจ่ายจบเท่านั้นค่ะแค่3จอจิ้มจ่ายจบนะคะ
ฟังเลย
เน็ตต้องแรงค่ะนี่ <laughs> เน็ตพี่บอย เน็ตไอ้หนูข้าง
แรงอยู่เนี่ยอยู่ในกรุงเทพได้นี่
ใช่ไหมคะหรือว่าเน็ตหนู ก็ไม่นะ
เน็ตคันนิ้งหรือเปล่าคันนิ้งเดินทางอยู่
ชุดแดงแว้นผ่านหน้าร้านจริงเหรอ
แรงมาก
แรงมากใช่แต่เมื่อกี้คนมองทั้งตลาดเลย
เน็ตคันนิ้งค่ะนี่คันนิ้ง
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณหลายๆซอย
โอ้เน็ตคันนี้โอ้ยเน็ตหนูอีหลี
ช่วยกันกดคนละออเดอร์2ออเดอร์นะครับ
คนละเดินนะคะ
ไอ้นอนหัวกระตือนพึ่งอาบน้ำตาตูกตาบวม
โอ้โห ผมพี่
พี่คณิงเป็นน้อง
ไอ้ฮอเซอร์แล้ว
บอก
หัวหน้านี่เป็นน้องสาวเลยน้องคิงคิงผมนี่แหละ
แม่ว่า เอขอที่เกิด นันลิงก่อนเขาบอก
อ้าย
นะ
อ้ายมีเอว่าขอซิงเกิลหนึ่งก่อนเขากองแน่ว่าสันวะ
ได้นี่ไงก็เพลง ที่จริงตอนที่ขึ้นเวทีอะเนาะ ไม่นึกถึงมันที่จริงมันมีเพลงหนึ่ง ที่เป็นตัวตนของคะนิ้งเลย
มันมีเพลงของตัวเอง
เราถ่ายกันเองเราตอนนั้นเป็นโควิด
ใช่
แล้วทีนี้พี่แต่งหน้าให้ทำผมให้แล้วเราก็ไปถ่ายมัสยาเป็นคน ไปถ่ายเนาะเราไปถ่าย
เนี่ย
MV กันเองเพลงลูกหมอลำ
ลูกหมอลำ
เออ
บ่คือพออายเพราะมันหาปีหรอ
เออคะนิ้งต้องท่องเพลงนั้นไว้เลยเวลาร้องแล้วมันเป็นลิขสิทธิ์ของเราเองไง
มัน เนี่ย ใช่
ลิขสิทธิ์ของเราเองสามารถเอาไปใช้ได้ทุกเวทีเลยเมื่อมีโอกาสแบบ
ใช่ค่ะ
สมมุติว่ามีภารกิจของมิสแกรนด์อุดรเนี่ยไปงานไปร่วมงานต่างๆแม่เอพาไปนี่ก็ใช้เพลงนี้ได้เลยพี่กำลังหา
ได้
backing track ให้
ได้ค่ะได้
ลูกหมอลำ
ทุกคนเข้าไปดูได้นะคะในบ้านแดงไปพิมพ์หาเลยว่าลูกหมอลำคณิงศิริการจะขึ้นเลย
เดี๋ยวแม่จะแชร์เข้าเพจ
ครับ
เป็นเสือสีชมพูดอกเป็นเสือไปหามาเหรอไอมาตัดเนาะมันเป็นเสือยืด
ตอนนั้น กำลังดัดฟันอยู่บ่แม่นติบ่ทันได้เอาแขวแนวร่วมล้อมหัวแขวบ่ทันเอาออก
ธรรมดา เมียน เมียนค่ะพ่อแนวเอาออก
ยอดเท่าไหร่แล้วคะนิ้งมีขึ้นบ้างไหมเนี่ยเน็ตกดตะกร้าแล้วก็โอนเลยนะครับทุกคน
49,100 บาทจะ 50,000 แล้ว
โอ้โหอีก 900 อีก900 เลย
จะ 50,000แล้วทุกคนค่ะกดเลย
เดี๋ยววันนี้ใครมาอยู่ใครอยู่แถวสระบุรีลพบุรีนะครับอยู่ภาคกลางใจเกินร้อยเล่นที่
ค่ะ
หนองแคเทศบาลหนองแคนะครับสระบุรีเริ่ม1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนชมฟรีนะครับ
ค่ะ
ชมฟรีชมฟรี
จะแตก 50,000แล้วใช่ จะถึง50,000แล้วนะทุกคนกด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 
ตะกี้เฮาห้อยยากีดไปขายกัน
หนูก็จะ ไปหาสปอนเซอร์
เฮาห้อยรับจ้างห้อยยากีดกัน
ไอ้ขายถ่ายเด้อหนึ่งไปหาสปอนเซอร์ก่อน
ไอ้สิกิน
นี่ไงฝั่งอันสบู่พี่ฟ้าด้วยแหละบอกว่า
ไอ้สิกินเข่าแล้วแหม
ได้ได้ได้
ไอ้สิกินเข่าแล้วเอาไปน้ำโลด